สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับกล้อง เจ็ดสิบ ไม A ห้าร้อย เอส นะคะ ตัวนี้จะเป็นน้องเล็กของ เจ็ดสิบ ไม ทู เค ด้านหน้า Full HD ด้านหลังนะ ตัวกล้องสามารถปุ่มหมุนปรับดูหน้าหน้าหลังของกล้องได้ที่ปุ่มกลับด้านตรงนี้เลยนะคะ สามารถเลือกตั้งค่าผ่านตัวหน้าจอกล้องได้เลย ไม่ว่าจะเป็นวันที่เวลานะคะ ภาษาตัวนี้รองรับภาษาไทยด้วย รองรับภาษาไทย แล้วก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ผ่านแอปมือถือได้ ดูไฟล์ผ่านมือถือได้นะคะ ไม่ต้องเอาเมมไปลงคอมแล้วตัวนี้สะดวกมากๆเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการติดตั้งนะคะ สามารถติดต่อผ่าน ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลย นัดคิวเข้ามาติดตั้งกันได้เลยนะคะ